สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ผู้ที่ผูกดวงมาแล้ว ลัคนาเกิดตรงกับเมถุน คนที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ใช้เดือนเกิดนะคะ เดือนมิถุนายนวันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ สำหรับคนที่ฟังแล้วใช่ ฟังแล้วโดนก็ขอให้ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่มีปัญหาในเรื่องความรักก็เป็นการฟังเล่าเรื่องจากไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ชาวเมถุนนะคะ ความดาวในช่วงนี้นะคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร ดาวราหูกับดาวเกตนะคะ อยู่ในภพวินาศ ก็ตัวคุณเองก็ยังจะมี ความที่ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย บ้าง แต่บางทีตัวคุณเองต้องพึ่งตัวเองนะคะ การเงินของคุณก็ยังเปลี่ยนแปลงอยู่ มีดาวมฤตยูในภพลาภะ นะคะ จะมีการผันผวนในเรื่องรายได้การเงินของคุณ แต่ว่ามันก็เป็นแค่เพียงชั่วคราว เพราะดาวตรงนี้ก็ จะหมุนไปตามกาลเวลา แล้วก็จะมีดาวตัวอื่นมาช่วยด้วยนะคะ การเงิน การงานผู้หลักผู้ใหญ่คุณก็มีความสุขดีให้การสนับสนุนตัวคุณได้นะคะ แล้ว บางทีความรักคู่ครองตัวคุณน่ะ อาจจะเข้าใจอาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยด้วย มันก็ขึ้นอยู่ที่อารมณ์ของคุณด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้คู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาของคุณ อาจจะใช้คำพูด อาจจะใช้อารมณ์กับคนคนนี้ มากหน่อย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูดูไพ่ อดีตของชาวเมถุนกันนะคะ ว่าความรักของคุณเป็นเช่นใด มันอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ เข้ามาแล้วมันอยู่ที่คุณว่าคุณจะ เปิดรับเขาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูอดีตของชาวเมถุนนิดนึงนะคะ สี่ไม้เท้า อัศวินถ้วย เก้าเหรียญ สามถ้วย สิบเหรียญ คนที่ อดีตของชาวเมถุน คนคนนี้นะคะ คุณอาจจะเคยแต่งงานกันมาแล้ว ผ่านการแต่งงาน มี มีคู่มาแล้ว อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือคนชาวเมถุนอาจจะมีคนแบบเนี้ยเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุย เขาเหมือนกับจะมาพูดมาคุยมาเอาใจเอาความรู้สึกดีๆมาให้คุณ แต่ แต่บางทีอ่ะ มันยังมีเหมือนกับ ตัวคุณเองหรือว่าเขาก็ได้ที่อยู่มีสถานะทางสังคม มีการเขาเรียกว่ามันมีเป็นที่จับจ้องเป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นที่ เป็นที่จับจ้องของสังคม สังคมรับรู้ว่าคุณสองคนเป็นอะไรกันก็ได้นะคะ หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง มีหน้าที่การงานที่ดีก็ได้ค่ะ มันมีการมาพบมาพูดคุยกันนั่นแหละ แต่การพูดคุยในครั้งเนี้ย บางทีมันก็หยุดชะงักลงไปบ้าง เพราะอะไร เพราะบางทีแบบบางทีเข้ามาในแบบที่ตัวคุณเองไม่มั่นใจอะค่ะ ไม่มั่นใจที่หรือว่าไม่สนิทใจที่จะคุยกับเขา เพราะเขามีอะไรบางอย่างที่มาแบบไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคะ มันมีการ support ซึ่งกันและกัน มันมีการดูแลกันทางด้านการเงินด้วย มันมีความรู้สึกที่อยากจะดูแลเอาใจใส่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยาย ขอไพ่ขยายห้าใบ ให้กับชาวเมถุนนะ คนคนนี้ที่เข้ามาอยากรู้ค่ะว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกอย่างไร สิบ ดาบ The High Priestess ราชินีเหรียญ หกเหรียญ The Fool คุณมองเขาคนนี้ คุณมองว่าเขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ ทำให้คุณรู้สึกระแวง เพราะอะไร คุณดูคนคนนี้ เห็นไหมคะ คู่นี้มันมีใครอยู่ด้านหลังเอ่ย มีคนแอบมองแอบส่อง แอบดูว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เขาเข้ามาด้วยความจริงใจหรือเปล่านะคะ คุณยังสงสัยในตัวเขาอยู่ ตัวคุณเองก็คนคนนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอาจะเข้าใจยาก มีอะไรบางอย่างที่เขาเข้าใจยาก อารมณ์ของคุณก็เป็นประมาณว่าไม่มั่นใจในตัวเขานั่นแหละ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนรอบรู้ทุกๆเรื่องนะคะ คุณจะเหมือนกับกำลังหาข้อมูลเขาอะค่ะ ว่าสิ่งที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เขามีจุดประสงค์อะไร บางทีตัวคุณเองอาจจะเป็นราชินีเหรียญก็ได้ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดี มีโปรไฟล์ที่เขาต้องการทุกอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตัวเขาคิดว่าคุณน่ะน่าสนใจนะคะ คุณเองก็รู้คุณมีความทรงจำกับเขา มันวาด มันวาดฝันกันไว้ในจินตนาการ มันมี มันมีความรู้สึกที่นึกถึงอดีต นึกถึงสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะ มันก็บางทีคุณก็รู้สึกว่าใจหนึ่งคุณก็อยากจะมีอิสระ ทุกวันนี้คุณที่โสดอยู่ คนที่โสดอยู่ของชาวเมถุน คุณมีอิสระในตัวเองมากๆ คุณรู้สึกว่าการที่คุณมีอิสระ คุณเป็นโสดอย่างเงี้ย มันก็มีความสุขดีนะคะ สำหรับคนมีคู่บางที มันก็อยากจะมีอิสระในตัวเอง หรือคุณอาจจะ ได้รับอิสระจากความรักก็ได้ เขาอาจจะปล่อยให้คุณออกมาโลดแล่น ดูโลกภายนอกในแบบที่คุณต้องการก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายอนาคตกันค่ะ ขอห้าใบ ให้ชาวเมถุนนะคะ เก้าไม้เท้า สิบดาบ ราชาดาบ ราชาเหรียญ The Magician ตัวคุณเองก็มองแล้วแหละว่าคุณอยากจะทำอะไรนอกกรอบไปบ้าง คุณอาจจะได้ไปเห็นภาพบาดตาบาดใจ คุณกลัวก็ได้ค่ะ คุณอาจจะไม่เห็น คุณอาจจะกลัวภาพบาดตาบาดใจแบบนี้ เวลาที่คุณไปเจอเจอความจริง คุณอาจจะกลัวความรู้สึกแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะเป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ใน บ้าน มองมองออกมานอกรั้วเห็น เห็นคู่นี้นะคะ เขาทำอะไรกัน แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้ มันอึดอัด มันไม่สามารถที่จะพูดได้ ก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อให้ทะเลาะกัน ต่อให้มีปัญหาต่อกันนะคะ บางครั้งความคิดถึง ความ เขาเรียกว่าอะไร ความคิดถึงหรือว่า คุณกับเขาก็ได้มาวนลูป มาได้มาเจอเจอกันเป็นสถานีให้กันตลอดเวลา อะไรก็ตามถ้าคุณได้ตัดสินใจแล้วมันจะมั่นคงแล้วก็เด็ดขาดมาก ตัวคุณเองก็เหมือนกับตอนนี้อาจจะไปโฟกัสทางด้านการเงินก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีนะคะ มีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคง แล้วตัวคุณก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเอาตัวรอดนะคะ ในสถานการณ์ต่างๆ ที่บีบบังคับให้คุณได้เจอเจอ คุณจะผ่านมันไปได้ด้วย เหมือนกับตักมายากลนะคะ ที่เขาเล่นกล นะคะ มันจะผ่านไปได้ ความรู้สึกที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะ ปัดทิ้งแล้วก็ปรับเปลี่ยนหัวใจ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ของคุณ ให้มันผ่านพ้นกับเรื่องราวที่ร้ายๆไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของ เอ่อ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คู่ของ ชาวเมถุนกันดีกว่า ว่า เขา คิดยังไงกับคุณนะคะ ขอไพ่ห้าใบให้กับคู่ของชาวเมถุน ราชินีเหรียญ ห้าถ้วย The Fool หนึ่งไม้เท้า ราชาดาบ คู่ของชาวเมถุนนะคะ บางที ตัวของเขาเองน่ะ มองว่า เขาก็เป็นคนที่ไม่ เอาแต่ใจเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ อึด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็น The Fool อะค่ะ เป็นคนที่รักอิสระ อาจจะเป็นคนพูดเก่งพูดดีก็ได้นะคะ มีความคิดของตัวเอง บางครั้งคำพูดคำจาของเขาอาจจะกระตุ้นอารมณ์ของคุณให้รู้สึก รักเห็นใจแล้วก็อยากจะเอาใจใส่เขา ถึงแม้บางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่า มันต้องใช้เวลาในการคบกับคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้ามา เขาก็จะมองเหมือนกับว่า อิสระในความรู้สึก เขาอาจจะยังจะหวงความเป็นโสดหรืออยากจะได้ ชีวิตที่เป็นโสดก็ได้นะคะ สิ่งไหนที่เขาเลือกแล้ว เขาก็จะ มั่นใจในความคิดของเขานะคะ หนึ่ง หนึ่งไม้เท้า เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ ไพ่ขยาย ไพ่ขยาย ขอไพ่ขยายให้กับคู่ของ ชาวเมถุนห้าใบ สองไม้เท้า The Strength เจ็ดเหรียญ ราชาถ้วย หกไม้เท้า เขาอาจจะมีทางเลือก เขายังลังเลนะคะ ลังเล ลังเลอะไร ถ้าเขาอยู่เป็นโสดมานานน่ะ เขายังรักยังหวงความเป็นโสดของเขาอยู่ ในการที่จะเข้ามาพบมาพูดมาคุยกับคุณเนี่ย เขาก็เลยรู้สึกกลัวว่า จะดีไหม ในเมื่อฉันก็เป็นโสดมานานแล้วนะ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะ ถ้าเขาได้อยู่กับคุณ เขาจะรู้จุดอ่อนของคุณ แล้วก็เขาจะทำให้มันดีที่สุดนะคะ ต่างคนก็ต่างรู้จุดอ่อนของกันและกัน เขาก็เอาคุณอยู่ด้วยแหละ เขารู้วิธีที่จะปราบคุณ เขารู้วิธีที่จะเข้าหาคุณด้วยนะคะ บางครั้งมันก็มีตัวเลือกเข้ามา เขาก็ไม่รู้จะเลือกอย่างไร บางทีมีคนเข้ามาพูดมาคุยหาเขาเยอะนะคะ เขาก็เลย มีตัวเลือก แล้วคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ตัวเลือกในนั้น ตัว ตัวเขาเองก็มองว่า เขาก็รู้สึกดีอ่ะ เขาก็รู้สึกดีเวลาที่มีคุณนะคะ เขาก็ รู้สึกว่าการที่มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ มันก็ทำให้เขามีความสุข แล้วก็มันบางทีตัวคุณอาจจะ พูดหรือเอาใจเขาด้วยคำพูด มันทำให้เขารู้สึกว่าเวลาเขาอยู่กับคุณแล้วเขาเหมือนเป็นราชาถ้วย มีการเติมเต็มความรู้สึกให้กันและกันนะคะ แล้วบางทีเขาก็ นึกถึงมันมีการกลับมาพูดมาคุยกันแหละ อาจจะมีคน เข้ามาพูดมาคุยกับเขาเยอะ หรือคุณกับเขาที่ห่างกันไปมันก็มีการกลับเข้ามาพูดคุยความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ขยะ ขอไพ่ขยะขอไพ่สรุปของเขาห้าใบ ดูซิว่าคู่ของ ชาวเมถุนเขาคิดยังไง ห้าดาบ เจ็ดถ้วย สามถ้วย ราชินีดาบ สิบไม้เท้า ตัวเขาอาจจะมีเรื่องวุ่นวาย นะคะอาจจะมี เรื่องที่ทำให้เขา ต้องไปสะสางนะคะมัน มันอาจจะเป็น ความรู้สึกหรือคนรอบข้างที่เข้ามา ตัดสินเข้ามาวุ่นวายในความรู้สึกตรงนั้นมันมีตัวเลือกมันมีทางเลือกมันมีหลายๆอย่างที่เขาจะต้องทำเขาจะต้องรู้สึกดีนะคะบางทีมีคนเข้ามาพูดมาคุยกับเขาก็เยอะคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นน่ะ แต่คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ เป็นทางเลือกของเขานะคะตัวเขาอาจจะ รู้สึกว่า บางที เขาอาจจะพูดร้ายๆใส่คุณบ้างอาจจะโวยวายขี้โวยวายขี้น้อยใจบ้างนะคะแต่เขาก็มีสิ่งให้เขาจะต้องแบกรับ คนคนนี้อาจจะทำงานเยอะอาจจะทำงานหนัก นะคะไม่มีเวลาที่จะมาพูดมาคุยกับคุณก็ได้ บางทีตัวเขาก็ยัง ยังไปโฟกัสในเรื่องการงานนะคะ มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาจะต้องไปเคลียร์ต้องไปสะสางต้องไปทำเขาอาจจะมีความรับผิดชอบทางด้านหน้าที่การงานเยอะเป็น คนที่ต้องคอยดูแลบริวาร ลูกน้องก็ได้นะคะบางครั้ง อาจจะไม่มีเวลามาพบมาเจอมาพูดคุยกับคุณ ทำให้คุณบางทีอาจจะคิดมากก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นแบบนี้ทำไมเขาหายไปไหนในเวลาที่ฉันต้องการเขาหายไปไหนนะคะชาวเมถุนบางคนก็ไปโฟกัสทางด้านการเงินการงานมากกว่าความรักมีคนเข้ามาพูดคุยคุณอาจจะให้สถานะเขาเป็นในแบบเพื่อนเพื่อนคุยเพื่อนที่รู้สึกดีก็ได้นะคะแต่ยังไม่ได้จะให้ใจไปเป็นคนรักนะคะยังไม่ได้ให้สถานะไปประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดู energy ของ ชาวเมถุนกันดีกว่าว่าถ้าคุณ เป็นคนแบบไหนจะทำให้ คุณ คุณจะใช้อารมณ์ความรู้สึกของคุณไปในทิศทางไหน นะคะ ขอเก้าใบเนาะ หัวเราะความสุขนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ณ ตอนนี้คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณนะคะ มันมีเสียงหัวเราะภายในที่คุณบอกว่าคุณสามารถทำให้ให้ความสุขของคุณที่มีแผ่ไปถึงคนรอบข้างได้ เข้าใจคนอื่นๆ ตัวของคุณเองมองว่าทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เขาก็จะต้องมีเรื่องราวที่เขาต้องเคลียร์นะคะ ตัวคุณจะเข้าใจเมตตาแล้วก็ให้อภัยเขา คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนคนหนึ่ง ให้กับใครสักคนหนึ่ง แล้วเขารู้สึกสบายใจ นั่นแหละค่ะ คุณเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นนะคะ บางครั้งเขาเรียกว่าคุณจะมีความเหมาะสมนะคะ ในการที่เป็นคู่ เป็นคนที่พูดคุยแล้วสบายใจ ชาวเมถุนเป็นคนที่มีคำพูดคำจาที่น่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบดี สามารถให้คำปรึกษากับคนรอบๆข้างได้อย่างเหมาะสมนะคะ Infinity Building คุณจะมีความนึกคิดภายในของคุณที่ออกมาในแบบที่ทุกคนก็ยอมรับว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ดี เป็นความรู้สึกที่ดี คุณมีเสน่ห์ในด้านการเจรจา แล้วก็คุณมีเสน่ห์ในด้านการใช้ชีวิตที่เหมาะสมกับคนที่เขาต้องการคนแบบคุณนะคะ ตัวคุณเองก็จะเชื่อมั่นค่ะ เชื่อมั่นว่าการที่คุณทำแบบนี้แล้ว มันจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จ แล้วคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ถ้าหากว่าคุณให้ความรักความรู้สึกที่ดีๆกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ความหวัง ความหวังที่คุณจะได้รับ คุณก็จะเห็นโอกาสตรงนั้น มีคนเข้ามาให้ความหวังกับคุณ แล้วคุณจะตัดสินใจแบบไหน ก็คุณจะใช้สติปัญญาที่คุณมีเป็นทุนอยู่แล้วนะคะ ตัดสินความหวังที่เขามอบให้กับคุณค่ะ คุณจะรักษาเยียวยาจิตใจของตนเอง ไม่ว่าใครจะเข้ามาทำร้ายคุณมากขนาดไหน คุณสามารถที่จะดูแลหัวใจของคุณได้ จะคุณจะไม่ปล่อยใจไปให้คนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะประสบการณ์ต่างๆที่คุณได้ผ่านพ้นมานั้น คุณจะผ่านมาได้ด้วยความยากลำบาก แล้วคุณจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้นไว้เป็นบทเรียนสอนคุณในครั้งต่อไป คุณจะพบค้นพบ ความจริงของชีวิต คุณจะได้พบความงามที่มีอยู่ในจิตใจของคุณ คุณจะค้นพบสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นในใจของคุณนะคะ เพราะว่าคุณจะหวงแหนความรักความรู้สึก ที่มีให้กับตัวเองมากขึ้น ใบสุดท้ายค่ะ ใบที่เก้า ตัวคุณเองนะคะ จะเป็นคนที่แข็งแกร่งและกล้าหาญนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ที่คุณได้รับจากโลกใบนี้ มันทำให้คุณเข้มแข็งแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆครั้ง เอาละค่ะ ชาวเมถุนค่ะ คุณจะมีความรัก ในตัวเอง คุณจะเห็นค่าของตัวเอง แล้วคุณก็จะให้โอกาสตัวเองนะคะ คุณจะไม่ไปซ้ำเติมชีวิตของคุณ แล้วก็ไม่น้อยใจในโชคชะตาของคุณด้วย คุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า แล้วก็เริ่มใหม่กับทุกๆคนทุกๆครั้ง แต่ที่สำคัญคือคุณจะรักแล้วก็หวงแหนความเป็นตัวของตัวเองด้วยค่ะ เอาล่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวเมถุนนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ คนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง คนนั้นแหละค่ะ คือคนที่แข็งแข็งแกร่งนะคะ ขอให้ชาวเมถุนโชคดีด้วย สวัสดีค่ะ